สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมห้องชุดในโครงการ The Fine by Fine Home อารีสี่ ค่ะ โครงการนี้นะคะจะอยู่ใกล้ BTS สถานีอารี ซอยพหลโยธิน เจ็ด โดยโครงการนี้นะคะจะตั้งอยู่ในซอยอารีสี่ค่ะ โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เราไปชมที่ห้องกันเลยดีกว่าค่ะ โดยยูนิตนี้จะอยู่ชั้น แปด ค่ะ ขนาดของห้องจะมีขนาด ห้าสิบสี่จุดแปดห้า ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น เมื่อเราเดินเข้าประตูมานะคะ โซนแรกที่เราจะเจอเลยก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ และถัดมาก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ โดยห้องครัวจะเป็นครัว built-in ค่ะ ตกแต่งครบเลย มีทั้งเครื่องซักผ้า ตู้เย็น ไมโครเวฟ รวมถึงเตาไฟฟ้า แล้วก็ฮูดดูดควันด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนค่ะ โดยในห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำภายในตัว รวมถึงตู้เสื้อผ้าด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ โซนอาบน้ำจะมีสองโซนค่ะ จะเป็นโซน shower แล้วก็จะเป็นโซนอ่างอาบน้ำค่ะ เห็นได้เลยนะคะว่าห้องแต่งครบมาก สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สำหรับวิวของยูนิตนี้ไม่มีตึกมาบล็อกวิวของเรานะคะ ในชั้นของส่วนกลางก็จะมีสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสค่ะ สอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาเบอร์ที่โชว์อยู่นี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ